สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีทุกคนนะคะในยามสายแล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ สำหรับในดราม่านี้นะคะ เรียกได้ว่า สนั่นไปทั้งทั่วบ้านทั่วเมืองเลยณปัจจุบันนี้นะยังมีหลายๆคนเนี่ยมีความรู้สึกสะใจ มีความรู้สึกสนุกไปกับความเจ็บปวดของทนายธรรมราชที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยมีลักษณะแบบนี้หลายครั้งแล้วนะสำหรับคนที่ชอบออกไปร้องเรียนในสิ่งที่มันสวนกระแสกับสังคม ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะว่าปัจจุบันนี้มันมีการแสดงออกถึงสังคมอย่างชัดเจนเลยว่าใครอยู่ฝ่ายไหนก็ออกมาสนับสนุนกันอย่างชัดแจ้งไม่ได้มีการปิดบังใดๆดังนั้นในสังคมที่มันมีความแตกแยกกันระหว่างความคิดว่าอีกคนนึงก็จะเชื่อฝั่งนี้ส่วนอีกคนนึงก็จะเชื่อฝั่งนี้แล้วก็มีการถือหางถือข้างกัน โดยประเด็นที่ตอนนี้ทุกคนจะปฏิเสธไม่ได้ก็คือในเรื่องของธรรมะ ที่แตกออกมาเป็นกลุ่มแล้วก็แตกต่างกันทางด้านของหลักธรรมคำสอนความคิดต่างๆอย่างในครั้งนี้ที่มีการออกมาปะทะกับทางทนายธรรมราชนะคะกระเด็นไปถึง8 เมตร <laughs> อันนี้พูดเล่น จนกระทั่งทำให้กองปราบนะคะมีการออกมาแถลงว่าควรจะยุติการมานั่งตั้งโต๊ะแถลงที่หน้ากองปราบได้แล้วเพราะว่ามันเป็นความไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่ามันมีโดนในลักษณะแบบนี้หลายครั้งหลายหน เรียกได้ว่าแต่ละคนที่โดนนะมันมีแต่สังคมนั้นเชียร์เลยว่าอยากจะโอนค่าปรับหรือว่าอยากจะช่วยในเรื่องของการสู้คดีแต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่า ผู้ที่เสียหายหรือว่าผู้ที่โดนกระทำนั่นก็คือทนายธรรมราชประกาศออกมานะคะว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดโดยจะไม่ยอมปล่อยให้ลอยนวลต่อไปแล้วก็ยืนยันเลยว่าน่าจะมีคนส่งผู้ชายคนนี้มาทำร้ายตนเองซึ่งก็อาจจะมองว่าน่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยแหละคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการร้องเรียนของทนายธรรมราชซึ่งมันก็ถูกพาดพิงไปที่อาจารย์เบียร์นั่นเองแต่ก่อนอื่นใดนะคะเดี๋ยวเราไปดูการแถลงการออกมาเอาเรื่องของทนายธรรมราชที่คนในสังคมนั้นก็รู้สึกหัวเราะเยาะกัน เดี๋ยวเราไปรับฟังการแถลงข่าวของทางทนายธรรมราชแล้วก็เพื่อนๆได้รับฟังแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
มันมีเส้นทางมัน มันคือในอาชีพทนายเราอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งอันนี้ผมเข้าใจแต่ว่ามันมีที่มาแล้วก็มีที่ไปนะครับ
สงสัยใครไหมคะตอนนี้
คือถ้าสืบไม่ได้เขาก็รับไปเต็มๆตัวเขาอยู่แล้ว
โจทย์เราเยอะเราไม่รู้ว่าแผนไหนเป็นแผนไหน
ก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวว่ากัน
พี่นายครับแล้วเคสเนี้ยโทษจะหนักไหมครับถ้าผู้ก่อเหตุ
ก็ที่นี่กองปราบนะครับที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน นะครับสถานที่ราชการ ผมมั่นใจความปลอดภัยที่นี่ผมจึงเลือกที่จะมาแจ้งความที่นี่นะครับแต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมคิดว่าทางตำรวจเขาก็คงไม่อยากให้เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
หลังจากนี้ไปไหนก็ต้องมีคนไปคุ้มครองดูแล
คือผมระวังอยู่แล้ว ผมเห็นว่าที่นี่ปลอดภัยไงก็เลยไม่
ไม่แล้วหลังจากนี้จะไปไหนต้องมีคนมาดูแล
ได้นะ คือปกติผมระวังตัวอยู่แล้วในการทำงานทนายผมระวังอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะต้อง ซื้อปืนเพิ่มนะครับ
ถือปืนเพิ่ม
ใช่ก็ต้องซื้อปืนเพิ่ม
พกปืนเพิ่มเลยเหรอ
สรุปแล้วเนี่ย
ครับ
คุณธรรมราชสรุปแล้ว
ครับ
ตำรวจท้องที่เอาตัวไปผู้ต้องหาไปคนเดียวดำเนินคดีคนเดียวใช่ไหม
อันนั้นคือข้อหาช่วงที่มาชกแต่อีกสองคนนั่นก็คือตัดไปอีกกรรมหนึ่งครับ
ฮะ
มันอาจจะเป็นข้อหาที่เบากว่าเพราะว่ามันล็อกคอ
สนับสนุน
ก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้ารวมมาในคดีเดียวกันเนี่ยมันก็จะควบคุมตัวเขาไม่ได้ไงไอคนที่ชกอ่ะก็เลยต้องแยกออกไป
อ๋อ
ว่า
ผมย้อนลงติดใจซื้อปืนเพิ่มไปซื้อปืนกี่กระบอกครับ
ก็ไม่รู้อ่ะก็เดี๋ยวไปว่ากัน
ปกติพกปืนด้วยเหรอ
ก็มีบ้างครับ
มีบ้าง
มีบ้างครับ
แล้วยังแต่ว่า ระวังตัวอยู่แล้วมีคนจะเข้าทำร้ายอยู่แล้ว
คือเราทำงานทนายอ่ะคือเราช่วยฝั่งโจทก์อีกฝ่ายนึงเขาก็ไปชอบพอเราเหมือนเนี้ยเรื่องพุทธศาสนาเรื่องอะไรเนี้ยเรื่องสื่อเรื่องอะไรที่ว่าทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันก็ มีความขัดแย้งอยู่นะครับอย่างคดีที่ฟ้องกันเรื่องช่วยคดีเกี่ยวกับที่ผ่านมาเนี่ยทุกคดีมันมีคู่ความ ในการประกอบอาชีพทนายเนี่ยทุกท่านทราบดีว่าทนายคืออยู่ท่ามกลาง ข้อโต้แย้งระหว่างฝ่ายแต่การที่พฤติกรรมแบบนี้คือมันเขาเรียกว่ามัน ใครโดนอ่ะก็รับไม่ได้ใช่ไหมครับ
เราสงสัยว่าจะมาจากเรื่องเชื่อมจิตด้วยไหมคะ
คือก็อย่างที่บอกแล้วผมประกอบอาชีพทนายเดือนเดือนหนึ่งเป็น10 คดี รับคดีเป็น10ทั้งฟ้องทั้งเป็นทนายจำเลยทั้งอะไรมันเยอะแยะไปหมดนะแต่ว่าถามว่าไอ้เคสเนี้ยเดี๋ยวมันขอให้ตรวจโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยวมันโยงได้นะครับเดี๋ยวมันโยงได้ไม่เป็นไรเช็คไม่ยากเดี๋ยวมีวงในเช็คนะครับมีวงในเช็คคือได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาตัวเขาก่อนที่แน่ๆตัวเขาโดนล็อกไปแล้วเนี่ยคือกำทันตาไง นี่กำทันตาที่ผมวิ่งไปคือผมไม่ได้ไปทำร้ายเขานะผมมีสติอยู่จริงๆผมจะชกเขาคืนก็ได้แต่ผมไม่ทำผมบอกจับไว้จับไว้คือกลัวเขาจะหนีเพราะจะได้เอาล็อกเข้าเลยเพราะพฤติการแบบนี้มันอุกอาจสถานที่ราชการแล้วก็รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่ผมวิ่งไปเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาคืนนะผมมีสติอยู่ ผมบอกให้จับไว้จับไว้ คือเห็นอยู่ แล้วก็ไอ้ผมยาวเนี่ยก็มาล็อกคอผมถูกไหมครับแล้วไปบอกว่าผมทำร้ายคลิปมีผมไม่ชกอยู่แล้ว
ตอนนี้แค่เป็นทำร้ายร่างกายธรรมดาปกติธรรมดา
ก็นี่นะครับอวัยวะสำคัญนะครับตา ตาเนี่ยถ้าผมรักษาต่อเนื่อง ให้เดี๋ยวหมอก็ต้องลงความเห็นว่ารักษาต่อเนื่องเพราะมันโดนตา อันนี้อันตรายสาหัสนะครับ
เราจะไปแจ้งเพิ่มไหมฮะเนี่ยแจ้ง
ก็มันมีอยู่แล้วในสำนวนอยู่แล้วครับ
แต่เราแจ้งมาผลของที่รับผิดชอบให้
คือทีนี้สอบแล้วครับสอบเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ส่งสำนวนไปนู่นก็เดี๋ยวฝาก
ไม่มีแผ่ว ทนายธรรมราช โพสต์ ท้ากลับพี่หน่วง เดี๋ยวเจอกันเวทีมวยหลังจากถูกหนุ่มกรรชัยได้ท้าแบบเดียวๆ จะเอาแบบกฎหมายหรือว่าไม่ใช้กฎหมายยังไงก็ได้
ไม่ต้องไปยุ่งคนอื่นหรอก ถ้าคุณไม่สบายใจในตัวผมหรือไม่ชอบตัวผม เรามาแบบเดียวๆกันดีกว่าแบบลูกผู้ชาย ได้ทุกรูปแบบเลยนะ ได้ทุกรูปแบบ คือไม่ต้องไปฟ้องคนอื่น ถ้าคุณจะฟ้องคุณมาฟ้องผมนี่ ผมก็พร้อมจะสู้กับคุณตลอดเวลาทุกเมื่อทุกวินาทีทุกลมหายใจผมบอกแล้วผมไม่ได้เคยกลัวอะไรคุณเลยแล้วข้อกฎหมายผมเชื่อว่าวันนี้ผมยืนอยู่ในมุมของความบริสุทธิ์ใจ แต่ถ้าคุณเนี่ยต้องการจะมีปัญหากับผมอย่าไปทำคนอื่นเขา อย่าไปรู้สึกว่าอย่างอาจารย์เบียร์เขาก็ไม่ได้เกี่ยวเขามาออกรายการผมก็เชิญเข้ามาในฐานะที่เขาเป็นแขกรับเชิญถ้าคุณรู้สึกคุณไม่พอใจผมไม่พอใจรายการอย่าไปฟ้องอย่าไปแจ้งความอะไรเขาคุณแจ้งผมเลยว่าผมนำข้อมูลไปเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆนานา ผมยินดีที่เข้าสู่กระบวนการแล้วก็ไปสู้กับคุณเล่นผมคนเดียวอย่าไปเล่นคนรอบๆข้างที่ผมไปเชิญเข้ามาผมว่ามันไม่สง่างาม อันนี้ผมพูดจากใจจริงๆเลยนะทุกรูปแบบนะเอาเดียวๆกับผมเนี่ยจะเอายังไงก็ได้นะครับจะใช้กฎหมายไม่ใช่กฎหมายจะอะไรก็ว่ากันมานะครับผมว่าดีกว่าไม่งั้นไปเดือดร้อนคนอื่นเขา สังเกตได้เลยฮะ เวลาใครก็ตามแต่บอกผมแก คุณก็จะไปด่าเขาแล้วก็จะไปนู่นนี่เขาแล้วผมว่ามันไม่ดีอ่ะมีกับผมนั่นแหละคุณไม่พอใจผมก็มาทำผมนี่มาคุยกับผมดีกว่า ไม่งั้นทุกคนโดนหมดน่ะถูกไหมอ่ะแพรรี่ก็โดนจากที่นี่ถูกไหม
ใช่ค่ะครั้งแรกเลย
เนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆ
อารัสเซีย
นี่พออาจารย์จตุรงค์พูดผมเพิ่งนึกออกเลยนะ อย่างคุณการจอมพลังเนี่ย จริงๆเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณธรรมราชนะ
เอ้า
เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่พอคุณกันบอกว่า มา save กรรชัย คุณธรรมราชก็จะไปพูดถึงเขาว่าเขาเป็นหัวหน้ารปภ.เป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นึกออกป่ะมันก็แบบผมว่าอย่าไปว่าคนรอบๆข้างผมเลยก็ถ้าไม่ชอบผมก็มาที่ผมคนเดียว ฝากบอกไปทางเนรมิตเทวาจุติด้วย ก็มาผมคนเดียวเรายังมีคดีกันอยู่นะฮะทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเด็กแล้วก็ตัวคุณธรรมราชเรายังมีคดีกันอยู่ยังไม่ได้จบแค่นี้นะฮะเพียงแต่ผมไม่อยากจะพูดถึงผมก็ให้เกียรติคุณแหละเพราะว่าในมุมข้อกฎหมายเวลาฟ้องร้องกันแล้วก็ไปว่ากันตามกระบวนการ ผมจริงๆผมมีสื่อผมอยู่ในมีสื่อในมือผมก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งประกาศว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไม่เป็นไรเราไปว่าตามนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปรังแกคนอื่นเขา มันไม่ดีอ่ะอันนี้ฝากจริงๆคุณธรรมราชอันนี้ขอจริงๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเรา คุณแบบเป็นทนายแล้วคุณรู้สึกคุณมีความซื่อตรงคุณไม่ชอบผมไม่พอใจผมก็มาที่ผมคนเดียวเลยมาฟ้องจะฟ้องกี่คดีจะแจ้งความกี่คดีฟ้องมาแจ้งมาผมทำอะไรพลาดคุณแจ้งมาผมเอาคนตื่นธรรมมาคุณรู้สึกไม่พอใจเฮ้ยทำไมคนตื่นธรรมมาพูดแบบนี้วะคุณไม่ต้องไปแจ้งเขาหรอกคุณแจ้งผมเลยนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วเดี๋ยวไปสู้กันในชั้นศาลเท่านั้นเอง มันง่ายกว่าป่ะฮะเนี่ยไม่งั้นคนอื่นเขาเดือดร้อนอ่ะ ทนายธรรมราชไม่รับสายนะ
จากกรณีที่หนุ่มกรรชัยได้ออกมาตอบโต้ท้าเดี่ยวตัวต่อตัวทนายธรรมราช ล่าสุดทางทนายธรรมราชได้โพสต์ Facebook ทนายธรรมราช โดยระบุข้อความว่าอยากจะบอกพี่หน่วงว่า เจอกันเวทีวันไหมล่ะ พร้อมกับคอมเมนต์ว่า พี่หน่วงเป็นคนท้าผมก่อนนะ จากนั้นคุณหนุ่มกรรชัยก็ไม่รอช้าเข้าไปคอมเมนต์ว่าหน่วงไม่กล้าหรอกครับขณะวันนี้ทนายโดนตบเซหลุนหนุนทนายยังกลับมาได้เลยทนายนั้นแข็งแกร่งมากอีกอย่างหนึ่งหน่วงไม่ใช่นักรบแต่หน่วงนั้นมันนักรักผมเนี่ยต่อยตีไม่เป็นนะว่าแต่ว่าไปหาหมอหรือยังหน่วงเป็นห่วงนะครับ เรามาดูความคืบหน้าในวันนี้นะคะเมื่อช่วงสายของวันที่ 2 พฤศจิกายนพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินได้นำสำนวนสอบสวนพร้อมกับความเห็นควรที่จะสั่งฟ้องนายเต้ยอายุ 28 ปีผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกายทนายธรรมราชในข้อหาของผู้ใดทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุทำให้เกิดอันตรายแก่กายหรือว่าจิตใจของผู้อื่นนั้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 ในระหว่างที่ทางทนายธรรมราชแถลงข่าวข้อหาของการเหยียดหยามศาสนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 206 ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ให้พนักงานอัยการฝ่ายคดีศาลแขวง 1 พิจารณาสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพต่อมาในเวลา 11:32 น.พนักงานอัยการฝ่ายคดีศาลแขวง 1 ได้พิจารณาสำนวนแล้วได้เป็นโจทก์ในการยื่นฟ้องนายจารุเวศหรือว่านายเต้ยเป็นจำเลยต่อศาลแขวงพระนครเหนือศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ ในขณะเดียวกันทนายธรรมราชผู้เสียหายได้เดินทางมาศาลพร้อมกับยื่นคำร้องขอเรียกค่าสินไหมทดแทนจากนายเต้ยตามประมวลกฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 44/1 ให้จำเลยได้ยื่นภายใน 15 วัน ศาลได้สอบสวนจำเลยในเรื่องของทนายความแล้วจำเลยได้แถลงว่าจำเลยนั้นมีทนายความและแต่งตั้งทนายความเข้ามาแล้วปรากฏตามใบแต่งทนายความของจำเลยที่ลงในวันที่วันนี้จากนั้นศาลได้อ่านและอธิบายฟ้องให้จำเลยได้ฟังอีกครั้งหนึ่งหลังจากจำเลยแต่งทนายความเข้ามาแล้วก็ได้อธิบายคำร้องค่าเสียหายที่ผู้เสียหายได้ยื่นเข้ามาให้กับจำเลยได้ฟัง โดยจำเลยได้ให้การรับสารภาพในส่วนของคดีอาญาปรากฏตามคำให้การจำเลยฉบับลงวันที่วันนี้รับเป็นคำให้การของจำเลยส่วนค่าสินไหมทดแทนนั้นจำเลยประสงค์ที่จะยื่นคำให้การต่อสู้คดีจึงเห็นควรให้จำเลยนั้นยื่นคำให้การต่อสู้คดีภายใน15วันหลังจากวันนี้ไปหากไม่ยื่นก็จะถือว่าไม่ติดใจ ส่วนคดีอาญาพนักงานอัยการโจทก์และจำเลยแถลงไม่ติดใจในการสืบพยานแต่เนื่องจากมีเรื่องของค่าสินไหมทดแทนในส่วนของแพ่งและจำเลยยังไม่ได้ยื่นคำให้การต่อศาลและจำเลยเพิ่งจะได้รับคำร้องเรียกค่าสินไหมทดแทนในวันนี้จึงเห็นควรให้โอกาสจำเลยในการยื่นคำให้การต่อศาล ภายใน15วันจึงเลื่อนไปนัดพร้อมกับสอบคู่ความในส่วนของพยานหลักฐานที่จะนำสืบในเรื่องของค่าเสียหายครั้งหนึ่งในวันที่ 25 พฤศจิกายนในเวลา 9 นาฬิกา ส่วนความผิดในฐานอาญานั้นไว้รอมีคำพิพากษาพร้อมกันและเห็นควรให้หมายขังจำเลยเอาไว้ในระหว่างการพิจารณา ทั้งนี้จำเลยได้ยื่นคำร้องขอประกันตัว ผู้เสียหายได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวซึ่งศาลได้พิจารณาแล้วอนุญาตให้จำเลยได้ประกันตัวไป ในระหว่างการพิจารณาคดีโอ้โหนี้ก็เรียกว่ามีเฮ อีกรอบหนึ่ง ส่วนทางสภาทนายความร่อนแถลงความห่วงใยทนายธรรมราชโดนฝ่ามืออรหันต์พิฆาตหน้ากองปราบเรียกว่าเซไป8 เมตร สภาทนายความก็แสดงความห่วงใย โดยมีการประณามความรุนแรงชี้ว่าเป็นสิทธิของทนายทำหน้าที่เพื่อความยุติธรรม สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ออกแถลงการณ์ในกรณีที่ทนายธรรมราชได้ถูกทำร้ายโดยในข้อความในการแถลงได้มีการระบุว่าสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์มีความเสียใจอย่างยิ่งจากเหตุการณ์ในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ได้มีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นต่อทนายความท่านหนึ่งซึ่งได้ถูกทำร้ายร่างกายในขณะที่แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่สำนักสอบสวนกลางซึ่งไม่สมควรจะเกิดขึ้นกับบุคคลใดโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวิชาชีพทนายความซึ่งกำลังทำหน้าที่ปกป้องสิทธิเสรีภาพและความยุติธรรมในสังคมอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ เพราะตลอดเวลาเขาไม่ได้ลุกขึ้นมา ทำหน้าที่ ปกป้องสิทธิเสรีภาพหรือว่าความยุติธรรมในสังคมอะ คือเขาสวนกระแสอย่างในเรื่องของเชื่อมจิตเนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขาทำให้ศาสนามันบิดเบือนมันถูกบิดไปโดยที่มันไม่ถูกต้องมันไม่อยู่ในร่องในรอย เขากลับไปส่งเสริมลัทธิที่ทำให้ผู้คนนั้นเกิดความงมงาย ไม่ได้ศึกษาถึงพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง แล้วพฤติกรรมของทนายธรรมราชก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้อยู่ในร่องในรอยนะ พยายามที่จะไปหาเรื่องไม่ว่าจะเป็นคุณแพรรี่ หรือแม้กระทั่งทางคุณกันจอมพลัง อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ออกมา ในรายการของโหนกระแสออกมา take side ทางคุณหนุ่มโหนกระแส ก็อาจจะทำให้ทนายธรรมราชเขามองว่าคนพวกนี้เป็นคนฝ่ายตรงกันข้ามกับเขา เขาก็เลยเลือกที่จะออกมาโจมตี ดังนั้นเราคิดว่าไอ้การกระทำที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากการกระทำความคิด หรือว่าปากของทางทนายธรรมราชล้วนๆเลย แต่ว่าในการแถลงครั้งนี้นะคะของทางสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ก็สามารถทำได้นะคะนี้ใครเลือกที่จะอยู่ข้างใครก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ โดยทางสภาทนายความได้ออกมาประณามการกระทำดังกล่าวว่าขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการสอบสวน แล้วก็จัดการกับผู้ที่ก่อเหตุอย่างเคร่งครัด ตามกระบวนการทางกฎหมายแม้ในกรณีที่ทนายความ แม้ความคิดเห็นจะแตกต่างกันก็ตาม แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะมากระทำความรุนแรงได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย หรือการใช้วาจาที่ข่มขู่หยาบคาย ทนายความทุกคนล้วนแล้วแต่มีสิทธิตามกฎหมายในการทำหน้าที่ของตนอย่างปลอดภัย และเป็นหน้าที่ของสภาทนายความที่จะยืนหยัดปกป้องสิทธิของทนายความในการทำหน้าที่เพื่อความยุติธรรม สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ขอแสดงความเสียใจและความห่วงใยต่อทนายความผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ และจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อให้เกิดความยุติธรรม และความสงบสุขในสังคมต่อไปเทินอันนี้เสริมให้เองนะคะ สำหรับใครที่ชอบความงมงายหรือว่าอาจจะยังไม่ตื่นธรรมก็อาจจะมองว่าทางอาจารย์เบียร์หรือว่าคนตื่นธรรมนั้นมาทำให้ศาสนานั้นมัวหมองหรือว่าเกิดความเสื่อม เหมือนที่มีแก๊งของพระปีนเสาได้ออกมาต่อต้านทางอาจารย์เบียร์ด้วยเช่นกัน
ทราบอยู่คือประเด็นมันจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมันก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศเราอยู่ในศาสนาเราอย่างที่อาจารย์วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาในการไปตำหนิหรือห้ามในการก่อการสร้างแต่การก่อการสร้างเนี่ยต้องรู้จักพอดีพอประมาณต่อการก่อการสร้างไม่ใช่สร้างเรี่ยไรเงินทองเข้ามาเพื่อสร้างวัตถุสถานที่อย่างเดียวแต่ไม่สร้างจิตใจคนไม่สร้างพระธรรมพระวินัยเพื่อเข้าไปอยู่ในจิตใจของพระหรือฆราวาสญาติโยมพอเวลาพระไม่มีคุณธรรมจริยธรรมก็ไม่สามารถออกมาสอนคุณธรรมจริยธรรมต่อฆราวาสญาติโยมได้เพราะฉะนั้นพอเวลาไม่มีการสอนกันพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อไม่มีการศึกษาเล่าเรียนในคำของพระองค์เนี่ยก็จะทำให้ พระสัทธรรมของพระองค์เนี่ยค่อยๆเลือนหายและอันตรธานหายไปเป็นเหตุของการเสื่อมแห่งศาสนา พระพุทธเจ้าบอกว่าเหตุเสื่อมของพระภิกษุอันดับแรกเลยคือการก่อการสร้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยล้วนแล้วแต่พูดตามหลักคำสอนของพระศาสดาทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ได้มีเจตจำนงในการทำลายศาสนาแต่เพื่อรักษาไว้ประคับประคองไว้เพื่อพระธรรมพระวินัย
ครับ
จะได้สืบต่อผู้เขาเรียกว่าไม่ขาดผู้เป็นมูลรากคือไม่ขาดสายในการศึกษาร่ำเรียนและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่อาจารย์เบียร์ได้พูดไปในครั้งนั้นก็ยังคงยืนยันคำเดิม
ใช่ยังยืนยันคำเดิม
เรามีภาพนั้นไหมฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับยังยืนยันคำเดิมนะอาจารย์ครับ
ยังยืนยันครับ
แล้วล่าสุดเนี่ยทนายธรรมราชเนี่ยเขาไปแจ้งความนะครับในมาตรา 206 แล้วก็มีพรบคอมด้วยนะครับในข้อหาที่เรียกว่าไปดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนา รู้สึกยังไง
ก็ไม่ได้รู้สึก
เสียใจไหม
ไม่เสียใจรู้สึกเฉยๆรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไร้สาระด้วยซ้ำไป
ฮะ อุ้ยตาย
ค่อนข้างจะไร้สาระด้วยซ้ำไป
อุ้ยตาย
ค่อนข้างจะไร้สาระด้วยซ้ำไป
อุ้ยตาย
พระพุทธเจ้าเรียกแบบนี้เรียกว่าเพ้อเจ้อคือไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไปไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดไม่เกี่ยวข้องกับอรรถกับธรรม
อุ้ย อืม
พระเจ้าบอกชัดเจนเพราะนั้นสิ่งที่เขาไปร้องเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจารย์ยืนยันชัดเจนว่าเนี่ยคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าฉะนั้นแทนที่จะขวนขวายในการช่วยกันทำประโยชน์ก่อพระศาสนาแต่กลับกลายไปเป็นมาขวางธรรมอย่างเงี้ยเรียกว่าการขวางธรรม
นี่ขวางธรรมเหรอ
ขวางธรรมเพราะคนที่กำลังกล่าวธรรมอยู่ช่วยขวนขวายในการศึกษาหลักคำสอนและนำมาบอกสอนต่อพุทธศาสนาต่อศาสนิกชนเนี่ยให้คนเนี่ยได้ตื่นรู้ตื่นธรรมในหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้นแต่กลับมาขวางกับอีกเรื่องแค่เรื่องเดียวประโยคประโยคเดียว
อืม
แทนที่จะไปมองภาพรวมมองในส่วนที่เป็นประโยชน์ตั้งมากตั้งหมายไม่เอาออกมาชื่นชมแต่หยิบมาซ้ำเติมในบางประโยคที่ฟังไม่สับจับเอาไปกระเดียดเอาเองอย่างนี้มันใช้ไม่ได้
อืม
จบไปแล้วนะคะของการแสดงธรรมะของทางอาจารย์เบียร์หลายๆคนที่มีความงมงายก็อาจจะไม่ชอบอาจารย์เบียร์หรือว่าคนตื่นธรรมแต่สำหรับคนที่ไม่ได้งมงายเนี่ยคือชอบมากเลยนะคะการแสดงธรรมของอาจารย์เบียร์หรือว่าแม้กระทั่งแพรรี่ก็ตามที่ในครั้งนี้ก็ออกมาสนับสนุนถึงความคิดของอาจารย์เบียร์รวมทั้งตอนนี้ก็ได้แลกเปลี่ยนทัศนะความคิดเห็นจนมีความสนิทสนมกันด้วยซ้ำมาถึงในช่วงท้ายนะคะขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของทุกคนแล้วค่ะทุกคนได้รับฟังความรอบด้านแล้วเพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่าคุณคิดว่าณตอนนี้ในมุมมองของทนายธรรมราชหรือว่าความคิดเห็นของคุณหนุ่มกรรชัยหรือว่าอาจารย์เบียร์หรือว่าคุณแพรรี่คุณคิดว่าคุณเข้าข้างใครคุณอยู่ทีมไหนอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นที่ทางสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์เขาได้แถลงการออกมาประณามด้วยนะคุณคิดอย่างไรต่อการแถลงการในครั้งนี้เราก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ